หน้าที่ของผมที่อยู่ในโรงพิมพ์ก็คือเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์ เวลามีคำสั่งมาจากเซลล์งานนี้ชื่อนั้นชื่อนี้ใช้กระดาษอย่างนั้นอย่างนี้จำนวนพิมพ์เท่าไหร่เท่าไหร่ผมก็จัดการสั่งกระดาษมาพิมพ์ตามสิ่งที่ได้รับมอบหมายมาแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าปฏิเสธ เราก็ถูกสอบสวนผมก็คิดว่าเอาถ้าจะมีการปรับกันก็คงโดนกันคนละครึ่งว่างั้นเถอะแต่ก็ปรากฏว่าความผิดตกอยู่ที่ผมทั้งหมดเลย นี่เป็นจุดกำเนิดของการเริ่มต้นทำธุรกิจก็คือมาทำเองเป็นตัวของตัวเองเลยครับ เรื่องนี้คงต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมเรียนจบจากเยอรมันใหม่ๆแล้วก็มาเริ่มทำงานผมก็ทำงานในโรงพิมพ์ช่วงแรกเลยก่อนที่ผมจะคิดมาทำเองเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างผมเป็นคนทำงานแบบตรงไปตรงมาตอนนั้นเนี่ยหน้าที่ของผมที่อยู่ในโรงพิมพ์ก็คือเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์เวลามีคำสั่งมาจากเซลล์เป็นซองจ็อบมาแล้วก็เขียนว่างานนี้ชื่อนั้นชื่อนี้ใช้กระดาษอย่างนั้นอย่างนี้จำนวนพิมพ์เท่าไหร่เท่าไหร่ผมก็จัดการสั่งกระดาษมาพิมพ์ตามสิ่งที่ได้รับมอบหมายมาแล้วก็เอาไปส่งให้ เสร็จแล้วมันก็เกิดปัญหา สิ่งที่ผมอ่านใน job description งานนี้ใช้ yellow carbon paper ข้างในนั้นมีตัวอย่างใส่มาใบหนึ่งผมก็โทรสั่งว่ากระดาษคาร์บอนสีเหลืองมีไหม ร้านกระดาษก็บอกว่ามี บอกราคาอะไรกันเรียบร้อยเสร็จผมก็สั่งมาเลย พิมพ์เรียบร้อยจบเอาไปส่งให้ลูกค้าปฏิเสธ ลูกค้าบอกว่ากระดาษที่พิมพ์มาไม่เหมือนแบบอ้าวผมก็มานั่งดูไอ้ซองจ็อบใหม่ในซองจ็อบไม่มีเขียนว่า as sample ถึงจะมีเสียบมาเป็นตัวอย่างก็ตามแต่ไม่ได้สั่งว่าให้สั่งกระดาษตามตัวอย่าง นั้นสิ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยจะว่าผมผิดก็ไม่ได้เพราะนั่นคือกระดาษคาร์บอนสีเหลืองถูกต้อง เพียงแต่ไม่เหมือนแบบเราก็ถูกสอบสวนเอาละผมก็คิดว่าเอาถ้าจะมีการปรับกันก็คงโดนกันคนละครึ่งว่างั้นเถอะแต่ก็ปรากฏว่าเจ้าของบริษัทเขาตัดสินว่าความผิดตกอยู่ที่ผมทั้งหมดเลย ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มมีความรู้สึกว่าการทำงานโดยที่เป็นลูกจ้างเนี่ยบางครั้งความคิดของเราเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำเองดีกว่ามั้งทำนองนี้นะครับคราวนี้ก็มีเพื่อนก็ชวนผมไปทำด้วยกันผมก็เอาเงินไป สองแสน สามแสนเนี่ยไปลงทุนกับเขานะครับเป็นหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยยอดพิมพ์สูงขึ้นเรื่อยๆนะช่วงเวลาก่อนถึงสิบสี่ตุลาเนี่ยมันขึ้นมาถึง ห้าหมื่น เล่มครับตรงนั้นเนี่ยก็ทำอย่างประสบความสำเร็จมันก็เป็นอย่างนี้มาจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลาช่วงนั้นเนี่ยเราโดนกล่าวหาว่าหนังสือเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยเป็นหนังสือคอมมิวนิสต์ให้โฆษณาอย่าไปลงรายได้เราก็เสียผ่านไปประมาณปีสองปีนะครับผมก็ถูกส่งไปดูงานที่เยอรมันพอไปได้สองวันเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หกตุลาขึ้นมาเลยครับ ทุกอย่างมันพลิกกลับหมดเลยพวกนิสิตนักศึกษาก็โดนโค่นช่วงนั้นก็มีการกวาดล้างคอมมิวนิสต์ผมไม่กล้ากลับผมก็อยู่กับเพื่อนอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าผมก็กลับมาพอกลับมาเสร็จเนี่ยเหลือหนังสือยานยนต์อยู่เล่มเดียวพอทำได้สักพักหนึ่งก็มีเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเอาหัวเนี้ยไปทำผมก็เลยต้องไปขอหัวใหม่ชื่อฟอร์มูล่ายานยนต์ทำได้สักพักหนึ่งผมก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนั้นขอแยกตัวจากเพื่อนที่เคยทำด้วยกันดีกว่าผมก็ไปบอกแกไอ้เงินที่มาเข้าหุ้นลงทุนเนี่ยผมขอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นขอหัวหนังสือแกก็พูดตรงๆแกก็บอกว่าไอ้หัวเนี่ยแกจะทำด้วยเพราะฉะนั้นขอไปเนี่ยให้ไม่ได้แล้วเงินที่จะไปลงทุนเนี่ยมันหมดไปตั้งนานแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยไปลงทุนร่วมกับเพื่อนแต่ไม่ได้ศึกษามาก่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยฮวบกิจการนี้ไปทั้งหมดเลยอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ต้องสู้ละผมไปจดหัวหนังสือใหม่แล้วก็ชื่อหนังสือฟอร์มูล่าก็นี่เป็นจุดกำเนิดของการเริ่มต้นทำธุรกิจก็คือมาทำเองเป็นตัวของตัวเองเลยครับ สิ่งแรกก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยจากลูกจ้างมาเป็นนายจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันควรจะเป็นธุรกิจที่เราถนัดก่อนพอเราถนัดแล้วเนี่ยเราจะมีความรักความชอบและไอ้ความรักความชอบเนี่ยมันจะทำให้เราต้องหาตังค์ว่างั้นเถอะเมื่อหาตังค์เนี่ยก็เลี้ยงลูกน้องได้อะไรต่างๆนี่นะครับมันก็จะเป็นจุดกำเนิดของการเกิดธุรกิจที่เราเป็นนายจ้างตัวเองขึ้นมา ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์แล้วล่ะแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเร็วมากเลยมันจะมีธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่หลายอย่างที่มาทำลายไอ้ธุรกิจดั้งเดิมเนี่ยบางทีทำลายลงอย่างหมดสิ้นเลยก็มีเพราะฉะนั้นการคิดของเราการเตรียมตัวของเราเนี่ยที่จะเจอกับสิ่งที่ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย มันอาจจะต้องเร็วกว่าเดิมเวลามีอะไรก็ตามที่เราทำเป็นธุรกิจอยู่เนี่ยนะครับต้องหาทางเลือกต้องหาทางเดินที่ต่างไปตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นและเป็นเรื่องสำคัญครับ สิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันก็มีอยู่ สองสาม อย่างเท่านั้นเองนะครับก็คือผมถนัดเรื่องโรงพิมพ์แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยไอ้โรงพิมพ์มันก็เป็นธุรกิจที่กำลังจะค่อยๆสูญหายสมัยนี้มันออนไลน์อะไรต่างๆกันแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเป็นสื่อสื่อนี่ตอนนี้ก็คือแทนที่จะทำเป็นสื่อกระดาษอย่างเดียวมันก็มีสื่อทีวีสื่อที่เป็นสื่ออื่นๆออนไลน์เนี่ยนะครับผมก็โชคดีที่ว่ามีพวกลูกๆเนี่ยเข้ามาช่วยทีมงานพวกเขาก็รับทำพวกนี้ไปไอ้เราก็ไปด้วยกันคู่ขนานสื่อที่ออนไลน์กับสื่อที่ on ground เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นว่า นี่คือสิ่งถนัดที่ผมเป็นอยู่ต้องบอกว่าเราไม่ใช่ว่าทำปุ๊บสำเร็จเลยนะครับตอนนั้นทำเนี่ยมันก็มีไอ้ที่ล้มเหลวก็มีผิดหวังก่อนพลาดก่อน แล้วเรียนรู้จากการพลาดเนี่ยแก้ไข แล้วก็เนี่ยสิ่งที่มันเป็นตอนนี้คือสิ่งที่แก้ไขแล้วครับ